สวัสดีค่ะ แอดหวานนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวเรื่องสเก็ตหัวใจให้ถึงฝันค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์จีนนะคะ แบบแนวไอดอลเยาวชนค่ะ ที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ได้ชมนะคะ ให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องสู้ค่ะ แล้วก็จะต้องฝึกซ้อม แล้วก็ต้องพร้อมที่สุดเพื่อที่จะก้าวไปให้ถึงฝันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝันเรื่องอะไรก็ตาม แต่สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เขาถ่ายทอดออกมาในด้านของกีฬาสเก็ตค่ะ ก็นักแสดงนำนะคะ ก็ได้น้องนางเอกนะคะ ก็คือซ่งจูเอ๋อ ซึ่งเราเห็นน้องเขามาตั้งแต่ตัวกระเปียกนะคะ เป็นเด็กๆเลย ห้าหก ขวบนู่นเลย ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วนะคะ ตัวเล็กนิดนึงหน้าตาน่ารักเชียวค่ะ รับบทเป็นเซินเจิงอี้นะคะ แล้วก็พระเอก โอ้โห พระเอกหล่อมากค่ะ น้องหวังอันอี้นะคะ รับบทเป็นเส้าเป่ยเฉิงนั่นเองเส้าเป่ยเฉิงเนี่ยพระเอกเขาเป็นแชมป์แล้วค่ะ ในเรื่องที่เปิดตัวมานะคะ ลีลาสวยงามมากประกอบเพลงค่ะ เป็นแชมป์อะไรก็เป็นแชมป์สเก็ตลีลาของทีมของทีมในมหาวิทยาลัยหลิงเป่ยนี่แหละนะคะ แล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าชายนักสเก็ตชื่อดังในมหาวิทยาลัยเลยค่ะ แน่นอนว่าสาวๆนะคะ น้องๆพี่ๆต่างก็แบบกระตือรือร้นที่จะเข้าหาเขาให้ได้โดยเฉพาะคู่คู่ที่เข้าร่วมแข่งขัน คู่ที่เข้าร่วมฝึกซ้อมกับเขานะคะ ซึ่งเปิดเรื่องมาก็คือเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าหลิวเฟยค่ะ หลิวเฟยเนี่ยต้องการที่จะ เปลี่ยนความสัมพันธ์นะคะ จากการที่เป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาของมหาวิทยาลัยด้วยกันฝึกซ้อมด้วยกันมาโดยตลอดให้กลายมาเป็นแฟน แต่สำหรับพระเอกแล้วนะคะ เส้าเป่ยเชิงเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าไม่ เขาตั้งปณิธานไว้ว่าเขาจะไม่เป็นแฟนกับกับคู่หูของเขาที่ที่ซ้อมสเก็ตลีลาด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าอืมปฏิเสธไปไม่ยอมคุยค่ะถ้าเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปแบบนี้เขาจะไม่ยอมคุยด้วยนะคะ ก็รีบออกไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเปิดตัวนะคะ ให้พระเอกกับนางเอกที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันได้มาพบกันค่ะ background ของนางเอกก็คือนางเอกชอบมากเลยนะคะ การที่เล่นสเก็ตน้ำแข็งด้วยความเร็ว น้องเขาชอบเล่นแบบความเร็วค่ะ แต่ว่าคุณแม่นะคะ ซึ่งเคยเป็นนักกีฬานักสเก็ตอาชีพระยะสั้นมาเนี่ยขัดขวางมากๆเลย เพราะว่าจากการแข่งขันนะคะทำให้คุณแม่เนี่ยต้องแบบได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งต้องเลิกเป็นนักกีฬาอาชีพไปค่ะ แล้วทีนี้คุณแม่ก็เลยไม่อยากที่จะให้ลูกสาวของตัวเองนะคะ ต้องมีชะตากรรมเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีการสนับสนุนเลยนะคะ กับกิจกรรมที่เป็นที่รักของนางเอกนะคะ ก็คือเซินเจิงอี้ไม่สนับสนุนลูกสาวเลยนะคะเซินเจิงอี้นางเอกก็เลยต้องเรียนรู้เองค่ะ แล้วก็ฝึกซ้อมเองนะคะ ตามตามสนามที่มันเป็นสเก็ต สนามน้ำแข็งในที่สาธารณะนะคะจนกระทั่งได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยหลิงเป่ยนะคะนางก็มีความฝันว่านางจะต้องเข้าไปร่วมทีมค่ะทีมไอสเก็ตนะคะของมหาวิทยาลัยนี่แหละเป็นทีมที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศเลยนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยหลิงเป่ยเนี่ยทีนี้ค่ะพระเอกกับนางเอกได้พบกันครั้งแรกก็คือได้นำกลุ่มของเด็กๆนะคะที่จะไปสอนพิเศษนั่นแหละสอนสเก็ตน้ำแข็งพิเศษกันนะคะแล้วทีนี้เด็กสองกลุ่มก็เกิดการแบบว่าเถียงกันว่าครูของใครเก่งกว่าค่ะเทรนเนอร์ของใครเก่งกว่านะคะทีนี้พระเอกกับนางเอกเขาก็เลยมาแข่งกันแข่งแข่งสเก็ตความเร็วค่ะซึ่งนางเอกเรานะคะใช้ความเจ้าเล่ห์เอาชนะพระเอกที่เป็นแชมป์สเก็ตลีลาไปได้ซึ่งพระเอกก็คือแบบโอ้เสียรู้นะคะแล้วก็มีความเจ็บใจไม่ชอบหน้านางเอกอยู่ลึกๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยทักษะแค่นี้ยังไงก็คือไม่สามารถจะเป็นนักสเก็ต น้ำแข็งที่ดีได้นะคะ <laughs> ที่เก่งได้ จากนั้นค่ะต่อมาก็มีฉากของคุณพ่อคุณแม่ของนางเอกนะคะที่กำลังฉลองวันเกิดครบสิบแปดปีให้กับนางเอกอยู่เซินเจิงอี้แล้วแม่ของเธอก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเธอต่อต้านการเล่นสเก็ตของลูกสาวนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเซินเจิงอี้ก็ ก็ยังพยายามค่ะนางก็สู้นะคะนางก็คือเถียงแม่ไม่ได้นางก็ไม่เถียงนะคะพอนางกลับมาอยู่ที่หอพักในมหาวิทยาลัยนะคะนางก็รีบมาส่งแบบฟอร์มใบสมัครแต่ว่าพอดีว่าพอมาถึงเนี่ยพอพระเอกเห็นหน้านางเอกนะคะซึ่ง ไปใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะเขาที่สนามสเก็ตน้ำแข็งเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ทำให้เขาจำนางเอกได้แล้วก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ยูอ่ะมาช้ายูมาช้ามันหมดเวลารับสมัครไปแล้วนะคะชมรมไม่รับแล้วค่ะสเก็ตน้ำแข็งไม่รับแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเซินเจิงอี้ก็ก็พยายามมากค่ะก็เขียนใบสมัครแล้วก็รีบเอาใบสมัครมาให้กับพระเอกนะคะซึ่งพระเอกกับเพื่อนพระเอกเป็นผู้ที่รอต้อนรับน้องคนที่จะมาเข้าในชมรมไอ้สเก็ตน้ำแข็งนี่แหละค่ะซึ่งพระเอกพอเห็นหน้านางเอกก็จำได้ว่าอ๋อยายคนนี้นี่เองที่มาใช้เล่ห์เหลี่ยมเอาชนะเขาเมื่อวันก่อนที่ต่อหน้าน้องๆเด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้มาช้าแล้วเนี่ยเอออยู่มาช้ารับไม่ได้แล้วปิดรับสมัครไปแล้วค่ะแต่นางเอกของพวกเราก็เถียงนะคะเถียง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 จนกระทั่งโทรศัพท์หล่นไปตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยค่ะโทรศัพท์มือถือนะคะพอนางเอกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระเอกค่ะเศร้าเป่ยเฉิงอ้าเห็นเห็นโทรศัพท์มือถือนะคะก็เห็นว่าทำไมปอกโทรศัพท์ใช้ลายการ์ตูนนะคะซึ่งเป็นการ์ตูนโปรดของเขาในเล่มเดียวกับที่เขาชอบเลยเรื่องเดียวกันนะคะเขาก็เลยรู้สึกเอ๊ะผู้หญิงคนนี้มีอะไรคล้ายๆเขาค่ะเริ่มเริ่มสนใจนะคะจากนั้นนางเอกก็รู้ละว่ามือถือหายก็เลยใช้มือถือของเพื่อนนะคะของเลอเลอค่ะจูเลอเลอนะคะอุ้ยน้องจูเลอเลอนี่หน้าเหมือนนักแสดงนะคะหน้าเหมือนกับน้องโจตงหยูเลยค่ะแต่ว่าโตตาโตกว่านะคะพอนางเอกโทรมาเนี่ยโอ้ยพระเอกก็เก๊กใหญ่เลยค่ะแล้วก็บอกว่าอ่ะ เอาไปนู่นสิไปหาในกองกองปุ๋ยหมักนะคะซึ่งเป็นกองมูลสัตว์ในสวนพฤกษชาตินั่นเองค่ะผลที่ได้ก็คือนางเอกก็ไปจริงๆนะคะแล้วก็ไปคุยเคลียร์ <laughs> กองปุ๋ยค่ะเหม็นมากๆจนแบบจะอาเจียนเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นมูลสัตว์นั่นเองใน ในกองปุ๋ยหมักในสวนพฤกษชาตินั่นแหละค่ะแล้วในที่สุดในเซาเป่ยเฉิงก็ได้นำโทรศัพท์มือถือนะคะมาคืนให้กับนางเอกคือเซินเจิงอี้จากนั้นค่ะเซินเจิงอี้ก็ยังคงโกรธอยู่นะคะที่หลอกให้เธอไปคุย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 พวกมูลปุ๋ยหมักอยู่นะคะจากนั้นก็เปิดตัวโค้ชที่ชื่อว่าเสี่ยวหานนะคะเสี่ยวหานน่าจะเป็นพระรองแหละคือเขาก็เห็นความสามารถของเซินเจิงอี้นางเอกแล้วเขารู้สึกว่าโอ๊ยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีทีเดียวเนี่ยสามารถจะขัดเกลาได้แล้วก็ความใจสู้แล้วก็ความเร็วของการเล่นสเก็ตนะคะของเซินเจิงอี้เนี่ยเป็นที่ถูกใจเขามากๆเลยนะคะมีความหวังถึงขนาดนู่นเลยค่ะเหรียญทองโอลิมปิกนู่นเลยนะคะเลยก็เลยทำให้เสี่ยวเสี่ยวหานเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่นะคะแต่ว่าวิธีการช่วยเหลือของเสี่ยวหานน่ะจะค่อนข้างเป็นเป็นโค้ชอายุน้อยที่มองไปอีกทางหนึ่งค่ะทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าโค้ชนะคะซึ่งหัวหน้าโค้ชก็คือโค้ชจวงก็มาแทนค่ะคือตอนแรกตัวเต็งที่จะได้เป็นหัวหน้าโค้ชก็คือพระรองนี่แหละนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้แล้วเราก็จะเห็นว่าพระรองก็มีความรู้สึกว่าไม่พอใจวิธีการของโค้ชจวงนะคะในการที่มา train แล้วก็ฝึกสมาชิกในทีมที่ที่เขาเคยดูแลอยู่ด้วยนะคะส่วนเจิงอี้ก็ยังไปตามตื้อโค้ชจวงนะคะที่เป็นหัวหน้าโค้ชบอกว่าเออเธออยากเข้าทีมมากเลยแล้วเธอจะสู้เต็มที่เธอจะขยันเธอจะฝึกซ้อมนะคะแต่แต่ว่าหัวหน้าโค้ชอะค่ะหัวหน้าจวงนะคะพอเห็นเทคนิคของการเล่นสเก็ตของ ของเซินเจิงอี้นางเอกแล้วเนี่ยก็พยายามจะถามนางเอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นจุดที่สำคัญที่สุดของการเล่นสเก็ตระยะสั้นคืออะไรค่ะซึ่งนางเอกก็ยังตอบแต่ว่ามันคือความเร็วความเร็วความเร็วซึ่งมันไม่ใช่คำตอบที่โค้ชจวงต้องการนะคะเพราะว่าโค้ชจวงต้องการว่ามันคือทีมเวิร์คค่ะมันก็คือทีมเวิร์คทีมเวิร์คทีมเวิร์คมันไม่ใช่ว่าคนเดียวจะเด่นนะคะแล้วก็ความเร็วของคนคนเดียวจะสามารถนำทีมให้ชนะได้อะไรอันเนี้ยไม่ใช่นะคะเพราะว่าการเล่นสเก็ตระยะสั้นคือการใช้ความเป็นทีมเวิร์คนั่นเองค่ะก็ยังไม่รับ <laughs> สรุปคือนางเอกยังไม่ได้เข้านะคะ ซึ่งทุกๆการกระทำแล้วก็ทุกๆเรื่องราวของนางเอกนะคะก็มีพระเอกนี่แหละค่ะเซาเซาเป่ยเชิงนะคะแอบมองอยู่ไกลๆค่ะคือเขาแอบเป็นห่วงนะคะแล้วเขาก็เห็นถึงความตั้งใจจริงของนางเอกที่จะแบบอยากเล่นกีฬาชนิดนี้มากเพราะว่าเป็นสิ่งที่เธอรักจริงๆค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งใกล้มากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวหน้าโค้ชจวงคนนี้ก็คือเป็นแม่แท้ๆเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดของเซาเป่ยเฉิงจริงๆนั่นเองค่ะ นี่เซินเจิงอี้นางเอกของพวกเราก็เลยขอให้พระรองนะคะขอให้เสี่ยวหานช่วยสอนเทคนิคการเลี้ยวให้เขาหน่อยเพราะว่าถ้าเขาเลี้ยวได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปโชว์ให้กับโค้ชจวงดูนะคะแล้วซึ่งเขาซึ่งเธอก็จะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในทีมด้วยค่ะก็ทำให้ทั้งสองคนก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะในในส่วนของตรงนี้แล้วจากนั้นพอหลังจากที่ที่ได้เทรนกันนะคะพอเสร็จมันมีวันหนึ่งทั้งคู่กำลังเดินออกมานะคะจากเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยนั่นแหละแล้วก็มีเด็กคนนึงค่ะตกลงไปในทะเลสาบในมหาวิทยาลัยนะคะส่วนเจิงอี้นางเอกค่ะเธอก็วิ่งไปเลยนะคะวิ่งไปไม่ดูซ้ายดูขวาค่ะวิ่งแล้วก็กระโดดลงไปช่วยเด็กทันทีตัวเองก็ว่ายน้ำไม่แข็งนะคะแต่ว่าก็คือจะเห็นเด็กตายตรงหน้าก็ไม่ได้ค่ะเธอก็สู้นะคะก็ว่ายไปแล้วก็ ก็พยายามส่งเด็กขึ้นไปพอส่งเด็กขึ้นไปแล้วเหมือนกับว่านางเอกเป็นตะคริวนะคะหมดแรงค่ะหมดแรงแล้วก็กำลังจะลอยจมลงไปข้างล่างข้างล่างนะคะซึ่งเสี่ยวหานพระรองเนี่ยโอ้ยช่วยไม่ได้เลยค่ะเพราะเขาเป็นโรคหลอนโรคหลอนกลัวน้ำนะคะเพราะว่ามันก็จะมีภาพแวบขึ้นมาว่าในสมัยเด็กๆเนี่ยเสี่ยวหานเขาเคยไปกับเพื่อนค่ะแล้วเพื่อนเพื่อนเนี่ยคนนี้นะคะเป็นเพื่อนสนิทแล้วตกลงไปในน้ำด้วยกันแล้วเพื่อนน่ะก็ตายส่วนเสี่ยวหานรอดนะคะตั้งแต่นั้นมาคือเสี่ยวหานไม่สามารถจะจะลงไปในน้ำได้อีกเลยคือมันเกิดภาพหลอนขึ้นมาค่ะทีนี้เศร้าไปเชิงนะคะพระเอกของพวกเราก็เลยกระโดดนะเห็นเห็นนะคะ เห็นว่านางเอกตกลงไปในน้ำก็เลยกระโดดลงไปช่วยเซินเจิงอี้ขึ้นมาพอไปช่วยนะคะอุ้มขึ้นมาก็เซินเจิงอี้สลบไปแล้วก็ทำการผายปอดค่ะก็มีการผายปอดนะคะมีริมฝีปากชนกันด้วยแต่ทีเนี้ย พอนางเอกเราลืมตาขึ้นมาฟื้นนะคะก็ไอ้เสี่ยวหานะคะมันดัน <laughs> มันดันเศร้าเป่ยเชิงของพวกเราออกไปข้างๆนะคะซึ่งเศร้าเป่ยเชิงตอนนี้กำลังเหนื่อยกับการที่แบบผายปอดให้นางเอกแล้วนางเอกเพิ่งจะฟื้นนะคะเพราะว่าใช้เวลานานมากเลยเขาก็ไปนั่งหอบอยู่อีกอีกด้านข้างหนึ่งค่ะซึ่งนางเอกไม่เห็นนะคะนางเอกลืมตามาปุ๊บก็เห็นเป็นหน้าของเสี่ยวหานพะลองค่ะนางก็เลยเข้าใจว่าอ้าวเสี่ยวหานแบบช่วยฉันอะไรอย่างนี้เกิดเป็นความประทับใจนะคะเกิดเป็นความประทับใจผิดคนค่ะคิดว่าช่วยชีวิตของเธอเอาไว้นั่นเองดังนั้นเธอก็เลยพร่ำเพ้อเลยนะคะ <laughs> โอ้วาดรูปการ์ตูนค่ะวาดเป็นรูปของเสี่ยวหานนะคะแล้วก็เพื่อจะได้แบบเอาไว้ดูแล้วก็คิดถึงเขานั่นเอง แล้วทีนี้ฉากต่อมามันก็เป็นแบบเออหลิวเฟยค่ะซึ่งเป็นคู่หูในการซ้อมนะคะแล้วก็เป็น เป็นคู่ที่เข้าแข่งสเก็ตลีลาด้วยกันกับเซ้าเป่ยเชิงเนี่ย เธอก็มาบอกว่าเอ้ยเธออ่ะจะเลิกแล้วนะเธอแบบอายุเยอะละอืมก็คือจะเรียนจบมหาวิทยาลัยละเธอจะออกจากการเป็น เป็นคู่หูในการฝึกซ้อมสเก็ตนะคะลีลากับเซาเป่ยเชิงแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยถามอีกครั้งหนึ่งว่าเออเนี่ยฉันอยากเป็นแฟนนาย รับฉันเป็นแฟนนะ แต่ว่าเซาเป่ยเชิงก็คือก็คือไม่รักนั่นเอง เขาก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ไม่ไม่เขามีแฟนแล้วเนี่ยหลิวเฟยเขามีแฟนแล้วนะ แต่หลิวเฟยก็บอกว่าไม่จริงอ่ะ ฉันก็อยู่ซ้อมไอ้สเก็ตลีลากับนายมาตั้งหลายปีไม่เห็นนายจะมีแฟนเลย ก็ <laughs> พระเอกก็เลยไปเนี่ยแหละค่ะ ไป หยิบแล้วก็อ้างมาเลยนะคะ ว่านางเอกอะว่าเซินเจิงอี้เนี่ยแหละเป็นแฟนของเขาค่ะ ซึ่งเซินเจิงอี้ที่เคยแพ้พนันของพระเอกนะคะ ซึ่งก็คือเข้าทีมของมหาวิทยาลัยไม่ได้ เข้าทีมสเก็ตระยะสั้นของมหาวิทยาลัยไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ติดหนี้ค่ะ ติดหนี้เซาเป่ยเชิงอยู่ข้อหนึ่งก็คือต้องทำตามที่เซาเป่ยเชิงขอทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นพระเอกก็เลยบอกว่าทวงสัญญาเนี่ยจะต้องมาเป็นแฟน จะต้องมาเป็นแฟนของเขานะ แฟนในนามเนี่ย เอ่อ เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ ซึ่งในสัญญาก็บอกว่าข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย เธอห้ามมาหลงรักฉัน <laughs> พระเอกเขียนอย่างนี้เลยนะคะ คือพระเอกเป็นคนที่หลงตัวเองมากๆเลยค่ะ แต่ในฐานะของนางเอกนะคะ อย่างเซินเจิงอี้เนี่ย เซินเจิงอี้เป็นคนที่หน้าตาน่ารัก แล้วก็บุคลิกเป็นคนที่แบบมีความต่อสู้ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะดื้อรั้นนะคะ เอาแต่ใจตัวเองเล็กน้อยค่ะ ส่วนเซาเป่ยเชิงเนี่ย พระเอกเป็นคนจิตใจดีจริงๆนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ที่ปากกับใจไม่ค่อยตรงกัน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะค่ะ ก็เลยทำให้ต้องเก็บความรู้สึกนะคะ จริงๆเขาชอบนางเอกแล้วล่ะ แล้วก็พระเอกที่หล่อมากเนี่ย มาชอบนางเอกที่แบบโอ้ไม่สนใจเขาเลยค่ะ <laughs> นางเอกนะ โฟกัสไปแต่เรื่องสเก็ตนะคะ สเก็ตน้ำแข็งระยะสั้นของนางค่ะ นางต้องการที่จะเข้าร่วมทีม แล้วนางก็ต้องการที่จะเป็นแชมป์นั่นเอง นางก็จะมองข้ามนะคะ มองข้ามเรื่องความรักไป ก็มีความน่ารักขำๆดีนะคะ ซึ่งทีม เอ่อ ทีมมหาวิทยาลัยก็คือทีมจูเฟิงนั่นแหละนะคะ เป็นที่ที่เซินเจิงอี้นางเอกของพวกเราใฝ่ฝันมาโดยตลอดเลยว่าจะต้องเข้าไปอยู่ให้ได้นะคะ แต่เธอก็คาดไม่ถึงว่าโอ้โห หัวหน้าโค้ชจวงเนี่ยช่างโหดร้ายกับเธอจังเลย สร้างความยากลำบากให้เธอนะคะ ก็ กล่าวได้ว่าจวงโค้ชจวงเนี่ยแสดงดีจริงๆนะคะ แล้วก็จุดจุดมุ่งหมายแล้วก็วิธีการสอนของโค้ชจวงเนี่ยคือคือมีจิตใจของความเป็นโค้ชจริงๆค่ะ ไม่มีการลำเอียงนะคะ แล้วก็ฝึกพื้นฐานให้แน่นๆนะคะ ก็คือสิ่งที่เธอต้องการให้ลูกทีมของเธอเนี่ย เก่งไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่ว่าเก่งโดดๆอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เธอจึงเป็นโค้ชที่มีความเข้มงวด แล้วก็เป็นคนที่แบบ แบบเหมือนเผด็จการจริงๆ แต่ว่าจิตใจของเธอดีมากนะคะ เพราะว่าผลสุดท้ายแล้วเด็กๆที่เธอเทรนมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทุกคนก็รู้สึกมีความสามัคคีค่ะ รู้จักคำว่าทีมเวิร์กนะคะ ทีนี้นี่การแบบว่ากัดกัดหยิกคือเรียกยังไงดีคะกัด <laughs> จิกกัดของพระเอกกับนางเอกนะคะเมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ตลกจริงๆนะคะ <laughs> เอาจริงๆแล้วแล้วก็ความรู้สึกที่เศร้าเป่ยเชิงมีนะคะมีให้กับนางเอกนี่มันก็เป็นอะไรที่เออเหมือนกับแอบชอบแอบรักนะคะ <laughs> แล้วตัวเองเป็นเหมือนเทพไงเป็นเทพในมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะส่วนนางเอกเป็นเหมือนคนธรรมดาธรรมดานะคะเด็กผู้หญิงทั่วไปในมหาวิทยาลัยเขาก็เลยแบบไม่กล้าที่จะไปไปพูดอะไรมากนักเพราะว่ากลัวจะหน้าแตกนั่นเองล่ะค่ะแล้วความตลกของเรื่องนี้ก็คือทั้งพระเอกกับนางเอกอะชอบแบบจินตนาการไปว่า <laughs> อย่างพระเอกนะคะสมมุติพระเอกอย่างเศร้าเป่ยเชิงเนี่ยก็จะจินตนาการไปว่านางเอกจะต้องมาทำดีกับเขาอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ ส่วนนางเอกนะคะจินตนาการในแง่ร้ายค่ะก็คือแบบอุ้ยเดี๋ยวเศร้าเป่ยเชิงจะมาหอมแก้มนางบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วนางก็ต่อยไปคือต่อยในความทั้งจริงๆแล้วนางเอกเนี่ยต่อยพระเอกทั้งในความฝันแล้วก็ตอนที่พระเอกเมาด้วยนะคะสนุกมากเลยค่ะนี่เศร้าเป่ยเชิงนะพอเขาปฏิเสธสำเร็จไปแล้วสำหรับลุยเฟยหลิวเฟยที่เป็น partner ของเขาที่ฝึกซ้อมมาด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้คือไม่เป็นแฟนไม่เป็นแฟนก็ยังมีสาวน้อยคนอื่นๆนะคะเข้ามาอีกโดยเฉพาะเสี่ยวชิงที่เป็นน้องสาวของเสี่ยวหานที่เป็นโค้ชเป็นพระรองนี่แหละค่ะก็เข้ามาโอ้โหเธอย้ายมาที่นี่เลยนะคะย้ายมาที่มหาวิทยาลัยนี้ คือย้ายกลับมาจากเกาหลีค่ะเธอมีอนาคตดีมากๆเลยนะคะในสายของเส้นทางสเก็ตลีลาเนี่ยแต่เธอเลือกที่จะกลับมาที่ประเทศจีนเพราะว่าเธอมีความรักความประทับใจให้กับ เส้าเป่ยเชิงค่ะพระเอกของพวกเรานี่เองนะคะซึ่งตอนนี้ก็เลยเป็นความพัวพันกันเพราะว่าเสี่ยวชิงเนี่ยนางก็รู้ไงว่าพระเอกกับนางเอกมีสัญญาปลอมๆกันเรื่องการเป็นแฟนนะคะเพราะฉะนั้นนางก็เลยไม่ตัดใจค่ะยังไงนางก็จะสู้เพื่อที่จะเอาเศร้าเป่ยเชิงมาให้ได้นะคะส่วนเศร้าเป่ยเชิงของพวกเราตอนนี้ก็คือ ตกหลุมรักนางเอกของพวกเราแรงมากค่ะส่วนนางเอกของพวกเราก็เอ๊ะ ยังไงเนี่ยรักฉันไหมแล้วฉันรู้สึกยังไงนะคะก็เป็นความน่ารักของวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะสิ่งที่ทำให้เศร้าเป่ยเชิงรักนางเอกนะคะก็คือหนึ่งชอบอะไรที่คล้ายๆกันโดยเฉพาะเขาประทับใจที่มีเคสโทรศัพท์เหมือนกันนะคะเป็นตัวการ์ตูนมาจากการ์ตูนเรื่องเดียวกันค่ะแล้วก็สองก็คือนางเอกเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะคะคือกระโดดลงไปช่วยเด็กที่ยังจมน้ำอยู่ทั้งๆที่ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่แข็งค่ะคือเป็นคนที่จิตใจดีนะคะแล้วก็สามก็คือนางเอกเป็นคนที่สู้มากๆถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคทางบ้านนะคะที่ไม่สนับสนุนให้เธอเล่นสเก็ตน้ำแข็งนี้เลยนะคะแต่เธอก็ยังสู้ค่ะสู้แล้วก็สู้กับ แม่ของเขาด้วยนะคะ โค้ชจวงที่แบบจะต้องเข้ามาในทีมจูเฟิงของมหาวิทยาลัยหลิงเป่ยให้ได้นั่นเองนะคะนี่เซาเป่ยเชิงพระเอกของพวกเราก็คือตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ไปแล้วโดยที่โดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะ เพราะว่ามันมีกระบวนการที่จะต้องติดต่อปฏิสัมพันธ์กับนางเอกอยู่ตลอดเวลาไงคะ แต่ว่าความตลกมันก็คืออย่างที่แอดบอกคือเขาไม่สามารถจะบอกได้ค่ะ จินตนาการได้อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพระเอกก็จะเป็นในแนวที่แบบอยากปกป้องนางเอกแล้วก็ช่วยเหลือเธอนะคะ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ทำให้พระเอกมีความรู้สึกว่าสบายใจค่ะส่วนนางเอกนะคะ เป้าหมายของเธอก็คือการเข้าสู่ทีมสเก็ตระยะสั้นให้ได้ คือเธอมีอุปสรรคเป็นขั้นเป็นตอนนะคะสำหรับนางเอกเนี่ย เพราะฉะนั้นขั้นแรกเธอจะต้องเข้าสู่ทีมให้ได้ แล้วขั้นที่สองเธอจะต้องพัฒนาฝีมือของเธอให้ได้เพื่อที่จะนำพามหาวิทยาลัยให้ได้แชมป์นะคะ แล้วก็เธอจะจะต้องไปแข่งในรายการอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งในระหว่างทางมันก็มีทั้งความแบบเกลียดชังจาก คือความไม่เข้าใจความอิจฉาริษยาจากคนในทีมเก่าที่อยู่ที่เป็นเด็กเก่าอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งโค้ชจวงของพวกเรามีวิธีที่จะละลายพฤติกรรมพวกนี้ไปได้ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวดูได้สบายๆนะคะ ดูแล้วมีความรู้สึกโอ้โหอยากสู้ค่ะ อยากสู้จริงๆ <laughs> มีความฝันเหลือให้สู้ไหมคะตอนนี้ เอาละค่ะ ว่ากันว่านะคะ ผู้หญิงเนี่ยมักจะมีจิตใจที่ละเอียดอ่อนกว่านะคะ แต่ว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นักแสดงนำชายค่ะ พระเอกของพวกเรานะคะ เซาเป่ยเชิงนั้นมีความคิดที่ละเอียดอ่อนกว่านางเอกของพวกเรามากเลยนะคะเซินเจิงอี้ นางเอกเนี่ยมีความมีความยืนน้องน้องซงจูเอ๋อเขายืนค่อนข้างจะยืนขาถ่างนะคะ น้อง น้องเขาแบบอืมต้องปรับปรุงด้านการยืนนิดนึง แต่ว่าอย่างอื่นดีหมดเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าเรามาคอยให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็ on air รัวๆอยู่แล้วนะคะ ทางทาง วี ที วี ด้วยนะคะ ก็ดูมีซับไทยทุกวันเลยค่ะ มีความสุขนะคะ ได้ดูเรื่องนี้สำหรับ episode นี้แอดหวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ